สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นตะกรุดดวงยันต์ พระคาถามหาจักรพรรดินะครับหลวงตาม้าวัดถ้ำเมืองนะนะครับ <coughs> ข้างในตะกรุดนะพอดีไม่แกะมาดูนะเพราะว่าตะกรุดบางทีเขาจะมีคาถากลึงเข้าไป นะครับเห็นแต่ข้างนอกก็พอนะแต่ผมอธิบายให้ฟังนะครับ ตรงกลางนะเป็นดวงนะครับหลวงปู่ดู นะครับ สมัยหลวงปู่ดูยังมี ชีวิตอยู่นะยังมีสังขารอยู่นะ ก็มีโหรหลวงมาดูดวง นะครับหลวงปู่ดูก็ตกใจ เอ๊ะทำไมคนธรรมดาถึง มีดวงแปลกขนาดนี้เป็นดวงพระเจ้านะคนนั่นเองก็คือ ดวงของพระศรีเมตไตรนะครับก็พากันตกใจกันใหญ่ลูกศิษย์ลูกหาตอนหลังก็เลยจะสร้างพวกเหรียญดวงของหลวงปู่ดูนะครับ ถัดออกมานะครับด้านบนก็จะเป็นอักขระพุทธสามสังมิ ด้านล่างก็จะเป็นดวงหลวงปู่ดูอ่านว่านโมพุทธิโตชื่อนะฮะชื่อด้านล่างของดวงเนี่ยก็จะเป็นชื่อหลวงปู่นโมพุทธิโตพรหมปัญโย นะครับคาถาสวด หลวงปู่ดูนั่นเอง แล้วก็ล้อมรอบด้วยคาถาจักรพรรดินะครับวงด้านนอกอ่านว่านามพัทธะจะภากะสะนะครับก็คือหัวใจธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟเพราะทุกอย่าง มันต้องเกิดจากธาตุทั้งสี่นะครับ นี่ด้านหนึ่งก็เป็นชื่อ ดวงพระคาถามหาจักรพรรดิแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็ปั๊ม นะม้วน นะครับนะม้วน นะครับซึ่งเป็น ยันที่นิยมชมชอบของหลวงปู่ดูหลวงปู่ดูก็ นะครับจานจานน้ำม้วนหลวงตามาก็จานจานน้ำม้วนอันนี้เป็นของหลวงตามานะครับ นะครับ ตะกรุดอันนี้หลวงตามานะครับวัดถ้ำเมืองนะนะครับ นะครับ เป็นยันนะที่มีความสุดยอดในแห่งพุทธคุณนะครับพุทธานุภาพ ครอบจักรวาลอำนวยความเป็นสิริมงคลเข้ามาในชีวิตอีกทั้งยังช่วยให้แคล้วคลาดปลอดภัย ทั้งจากภูตผี คุณไสยกันภัยร้ายทั้งปวงแก้ดวงตกที่ตกทุกข์ได้ยากนะครับ เรื่องของการตกทุกข์ได้ยากก็สามารถแก้ได้นะครับขัดสนเงินทองทำอะไรไม่สำเร็จเพราะว่ามันมีดวงของ นะครับมีดวงของพระพระศรีอเมตไตรอยู่ก็คือพระเจ้าอยู่นะครับก็จะหนุนนำดวงคนเราทั่วไปนะครับ คุณวิเศษของพยัญชนะที่สำคัญนะครับสามารถคุ้มครองป้องกันภัยได้ไม่ว่าจะเป็น นะครับ เรื่องของ ทุกโศกนะครับแล้วก็ทำให้เกิดโภคทรัพย์เจริญรุ่งเรืองดี นะครับ ซึ่งการพิจารณาเรื่องของสมบัติจักรพรรดิก็จะมีสมบัติของจักรพรรดิเนี่ยอยู่เจ็ดประการนะครับคนที่จะเป็นผู้เจ้าได้เนี่ยจะต้องนะครับเคยผ่านการเป็นผู้พระจักรพรรดิหรือว่า นะครับจะบังเกิดพระจักรพรรดิแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ไม่ไม่เอาแล้วนะไม่เอาคำว่าจักรพรรดิละไม่เอาคำว่าพระมหาจักรพรรดิสมบัติของท่านก็จะพระมหาจักรพรรดิก็จะมีจักรแก้ว ช้างแก้วม้าแก้วมณีแก้วนางแก้ว ขุนคลังแก้วแล้วก็ขุนพลแก้ว นะครับ จะเห็นได้ว่าคุณวิเศษนะครับที่โบราณคณาจารย์ได้บรรยายไว้พรรณนาไว้เนี่ยนะครับ กับยันสมบัติจักรพรรดิก็สัมพันธ์กันนะฮะยันนี้นะฮะ หลวงตาม้าอธิษฐานจิตปลุกอัครายันจึงได้นำมาให้ทุกท่านนะครับได้นำมาของดีบูชาพกติดตัวนะครับในยามเศรษฐกิจย่ำแย่แบบนี้เพื่อแก้ไขดวงชะตา นะครับไม่ให้ขัดสนเงินทองอีกต่อไปทางนี้หมั่นสวดคาถาจักรพรรดิ นะครับก็จะเพิ่มกำลังนะครับของตะกรุดนี้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าห้อยอย่างเดียวต้องสวดมนต์ด้วยนะครับ สวดคาถาจักรพรรดิคาถาจักรพรรดิก็ว่างี้นะ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหสตุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวลังคันทังสีวลีจมหาเถรังอหังวันทามิสุขโตอหังวันทามิสาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมินะครับสวดไปเรื่อยๆนะเท่าไหร่ก็ได้หลวงตาบอกไม่ได้จำกัดไม่ต้องไปตั้งนะว่ากี่จบ ภาวนาให้เป็น ขึ้นจิตในดวงจิตเลยนะจะได้ไม่สับสนจะได้จิตอยู่กับพระคาถาเนี่ย นี่ก็เป็นเขียนที่ดอก นะครับ แล้วก็มีหน้าม้วนทองคำหน้าม้วนตรงนี้นะ ผมดูแล้วเป็น เงินตังน้ำนะครับเงินตังน้ำ นี่เป็นเงินตังน้ำนะครับ เอาไปเลี่ยมห้อยอีกทีนะครับผม อย่างที่บอกสรรพคุณสุดยอดนะครับ นะครับเป็น บทจักรพรรดิ ตะกรุดจักรพรรดิในแนวทางของหลวงปู่ดูหลวงตามาวัดถ้ำเมืองนะนะครับ รายการนี้ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทรศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปดหรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง และท่านจะไม่พลาดนะครับทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ